เอาละครับผมขอกราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Arknights เช่นเคยนะฮะ ว่าวันนี้เราจะมาสอนหาเพชรแดงรายเดือนกันเรียกว่ารายเดือนเนี่ยจะหาได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเกือบถึงหมื่นเลยนะ ไม่ก็ถึงเลยก็เป็นได้เลยนะ หาได้จริงๆวันนี้เราจะมาสอนหากันในทุกรูปแบบทุกวิธี แบบละเอียดเลยเราจะมาหาวิธีมาหาทำกัน โอเคครับผมเราไปดูอันแรกที่จะหาได้แบบง่ายๆก็คือเล่นจาก Combat นะฮะจาก Annihilation นะฮะ ทุก Annihilation จะมีจะมีของที่ไว้ให้รับแล้วใช่ไหม อย่างเช่นอ่า Annihilation ที่มาใหม่ใช่ไหมอ่า Annihilation Frozen เนี่ยมันจะมีของ Palette อยู่ อยู่ข้างล่างซ้ายนะครับผมที่ขึ้นอยู่ก็กดตรง Palette ไปใช่ไหมมันจะขึ้นตามนี้นะฮะ อย่างเช่นเดี๋ยวเริ่มจากแรกด้วยกัน อันแรกเราจะอันนี้เมื่อค่าถึงสองร้อยได้รับสองร้อย ค่าถึงสามร้อยได้อีกสามร้อยนะฮะ ค่าถึงสามร้อยห้าสิบก็ได้อีกสี่ร้อย พอค่าถึงสูงสุดถึงสี่ร้อยก็คือจะได้หกร้อยเลยอ่าเรียกว่าอันนี้ รวมกันแล้วก็จะได้อ่า สามร้อย สองร้อย แต่อันนี้ ผมจะขอไม่นับนะเพราะว่ามันมาพอว่าอ่า มัน เป็นของที่มาครั้งเดียวไงคือไม่สามารถรับได้อีกเลยผมจะไม่นับจากตรงนี้ ต่อไปครับผมจาก Annihilation ใช่ไหมครับผมจะมีอยู่ที่ ล่างซ้ายนะฮะ นะฮะ วิคลายแรนดัมนะฮะ หนึ่งพันแปดร้อย ได้อาทิตย์ละ หนึ่งพันแปดร้อย อาทิตย์ของเรามีประมาณสี่อาทิตย์นะฮะสี่อาทิตย์ สี่อาทิตย์ครับผม แปดสี่ แปดสี่เหรอ ก็จะได้ทั้งหมดอ่า ทั้งหมดได้ เจ็ดพันสองร้อย ต่อหนึ่งเดือนนะอันนี้ หนึ่งเดือนนะของอันนี้ Annihilation ได้ เจ็ดพันสองร้อย เออนี่ได้เดือนหนึ่งได้ เจ็ดพันสองร้อย นะต่อไปก็เป็นส่วนของอ่าร้านค้านะฮะ นี่อ่าจากร้านค้านะครับ เซนซิเขตนะฮะเซนซิเขต อ่ามันจะหาได้นะไหมอันแรกนี่มันจะหาได้ ชุดคือมันจะมีรายเดือนอยู่แล้ว ผมจะเวลาอยู่ข้างล่างขวานะฮะ มันมีทั้งหมดหกอัน เจ็ดพันสองร้อย ตัวนี้เป็น เจ็ดพันแปดร้อย แล้วนะอ่า เจ็ดพันแปดร้อย แล้วนะ ต่อไป แปดร้อยนะอ่า ตอนนี้ก็คือ จะหาจากร้านค้านะฮะ ก็คือจะหาได้ง่ายๆอยู่แล้วก็คือเอาตัวเขียวนั้นมาแลก ทีละสี่สิบได้ทีละร้อยมีต้องมีทั้งหมดหกอัน ต่อเดือนนะมีหกอันต่อเดือน ในส่วนต่อมาก็คือ Mission หรือ Quest รายวันกับ Quest รายอาทิตย์นะฮะ Quest รายวันทั้งหมด หนึ่ง เดือนเนี่ย สามสิบไหมก็จะได้ สามพัน รวมตอนนี้ก็คือ หนึ่งหมื่นแปดร้อย หนึ่งหมื่นแปดร้อย แล้วนะ อ่า ต่อไปกับ Weekly รายอาทิตย์ สี่ อาทิตย์ได้ สี่อาทิตย์ได้ อ่า สองพัน ก็เป็น หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย เออ เนี่ยเห็นไหม หนึ่งเดือนได้ หมื่นสองพัน นะเฮ้ย พวกเองอย่าเอามา อย่าลืมนะเฮ้ย พวกเองเราต้องทำทุกวัน เล่นทุกวัน มันถึงจะได้ไว้เยอะ ในส่วนของฐานก็ต้องใช้ทรัพยากรบางส่วนนะครับ มันอยู่ในที่ Factory อยู่ในที่ไม่ใช่สิ มันไม่ได้อยู่ใน Factory มันอยู่ใน Training Plot นะฮะ เอ่อ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนทำ
Resources received.
Training Plot เพิ่มอีก สอง อันเป็น สอง อัน สมมติมันมีอันหนึ่งใช่ไหม เราจะพา พามาทำวิธีการบล็อก อันที่สอง สีฟ้านี่มันสอน มันทำได้สองอันนะฮะ โอเค มาดูอย่างแรกนะฮะผม ให้เพื่อนๆนะครับผมกดเข้ามาแล้วที่อยู่ในหน้านี้ใช่ไหมครับ แล้วกดเข้าไปตรงอันนี้ ล่างขวานะฮะ กดเข้าไป อ่า เห็นไหม มันจะมีอยู่นะครับผมเนี่ย มีสองอันก็คือหาทองมานี้ อ่า มาไว้อัพนะฮะ กับเงิน ส่วนทางขวานะครับผม ก็จะมีส่วนของ เอ่อ อาร์ เอ็ม บี Beacon R อาร์ ซี นะครับผม หรือ Mining Strategy Orundum Order นั่นแหละครับ อ่า เรียกง่ายๆ Orundum Order กดเข้าไปเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็กดตรงปุ่มไหนก็ตรงทางไหนก็ได้ออกมา โอเค ทีนี้มันก็จะเปลี่ยนเป็นอันนี้ การสร้างแทนนะครับผม เพื่อนๆกดสร้างก่อนเลย สร้างไปอันนี้ก่อนเลย อันนี้จะไม่ใช่เพราะมันเป็นของเงินใช่ไหม ถ้าไม่ผิดเอามาแลก อ่า มันจะได้
Resources received.
ต่อไปเรากดเพิ่มอีก อ่า เห็นไหม มันจะขึ้นเนี่ยครับ Orundum Order เนี่ย อ่า เนี่ย เห็นไหมครับ ให้เพื่อนๆนะผมเปิดต่อไปนะผม ให้เพื่อนกดเข้าไปที่ Factory เลย อยู่ข้างๆกันเลย กดเข้าไป จะกดข้างล่างมา แล้วกดตรงนี้เลยครับผม Product กดไป แล้วจะมันจะมีอยู่ครับผม Orundum Material นะครับผม เข้าไป ก็ในส่วนนี้ก็จะใช้หิน หินทั้งหมด อ่า สองอันใช่ไหม เมื่อกี้เรามีสองอัน เราก็แลกมา สองอัน แลกมาเลยครับผม แลกมาเลย
Products received.
แล้วกดข้ามไป ใช้สี่สิบนะฮะ กดรับมาแล้ว ได้มาสองอัน
Products received.
แล้วก็กดเข้าไปที่เดิมครับผม ที่เดิม สีฟ้าที่เดิมนะครับ อ่า ตอนนี้มันขึ้นแล้วนะ อ่า เห็นไหม มันขึ้นแล้วสองอัน แต่มันจะได้แค่ยี่สิบ อันนี้มันก็แล้วแต่คนครับผม ว่าใครมีทรัพยากรทรัพยากรเยอะ
Resources received.
หรือแล้วแต่คนอื่นเลยครับผม คือมัน มันได้อยู่ก็จริงผม แต่มันได้น้อยครับผม อันนี้ก็แล้วแต่คนเลยว่า แต่ละคนนั้นมีทรัพยากรเยอะ หรืออยาก อยากจะได้จริงๆ หรือใครจะหกแล้ว อ่า ตอนนี้ผมจะเป็นส่วนรายเดือน อันนี้นับ นับ นับ นับในแบบของผมนะ ผมจะนับแบบ อ่า สมมติผม อ่า ผมใส่อาทิตย์ละ สิบอัน สิบอันก็ สิบอันก็อันนี้ได้ทั้งหมด สองร้อย เป็น หนึ่งหมื่นสามพัน อันนี้อาทิตย์แรกนะ อาทิตย์แรก อีกสามอาทิตย์ก็คือบวกอีกหกร้อย เป็น หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับผมว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเขาจะใช้ทรัพยากรในการแลกหรือไม่ อันนี้ก็แล้วแต่คนจะตัดสินใจนะครับผม ให้เพื่อนไปลองทำดูเอาเองตามนี้เลยนะฮะ โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมกับการหาออรันดัมหรือเพชรแดงของเรานะครับผม วิธีหาได้ตอนนี้ผมนับได้คือ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ต่อหนึ่งเดือนนะครับผม แต่ผมอาจจะเอา อ่า ผมไม่เอาจาก แอนิเมชันที่มันให้รับนะครับผมไม่ได้เอามาร่วมด้วย ถ้าผมเอาร่วมด้วยก็คือมันจะเพิ่มอีก หนึ่งพันสี่ หนึ่งพันสามร้อย ก็คือจะได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับผมได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน อ่า หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ เดี๋ยวผมนับผิดวะ หนึ่งหมื่นสี่พันก็ หมื่นห้าพันนะฮะ ได้เยอะอยู่ หมื่นห้าพันนะพอควรนะ ก็คือกันก็แล้วแต่คนว่าจะนับหรือไม่นับ แล้วก็จากฐานด้วย อันนี้มันก็แล้วแต่ว่าคนจะเอาเท่าไหร่หรืออาจจะมัน
うん。
ถ้าเราใส่เยอะมันก็อาจจะได้มากกว่าหมื่นห้า
ドクター、きっと
อาจจะได้เป็นถึงสองหมื่นเลยก็ได้
疲れが溜まってるんだね。
ถ้ามีทรัพยากรเยอะ
居眠りしてるのに、すっごく不安そう。
เอาละครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับการหาเพชรแดงพูดอีกครั้งนั่นแหละ
ぎゅーってしてあげたら、少しは安心できるかな。
พูดแล้ว เออ แล้วก็
ゆっくり、
สำหรับใครที่ชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
穏やかに眠れたらいいな。
กด Subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วก็วันนี้เวลา
私もわかるから。
เวลาอ่า วันที่สี่สิงหา เวลาสามทุ่มครับผมจะมีการไลฟ์สตรีม
夢の中でも苦しいんだね。
ทีนี้เราก็เริ่มไลฟ์สตรีมแล้วนะ
わかるよ。
ก็คืออยากให้มีผู้ติดตามใหม่ๆก็เข้ามา ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ แล้วก็มาคอมเมนต์หลายๆคลิปกันด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป และได้มีคลิปใหม่ๆ คลิปสอนระบบต่างๆของเกมอื่นๆเข้ามา ผมก็จะได้สอนและนำมาปรับปรุงใช้ในคลิปต่าง ในอนาคตนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะครับผมก็ขอบคุณครับจริงๆก็ live stream คืนนี้เวลาสามทุ่มก็อย่าลืมมาดูกันนะครับผมมาคอมเมนต์และมาให้ความรู้ข้อมูลที่ผมยังไม่รู้เกี่ยวกับเกมที่ผมจะ live stream ในคืนนี้ก็คือเกม Punishing Gray Raven นะครับผมซึ่งมีการอัปเดต patch ครั้งใหญ่เข้ามานะฮะผมที่ยังมาอัปเดตเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วผมก็ยังไม่ stream เพราะว่าเวลามันยังไม่แน่นอนเพราะว่าตารางตาราง stream ของเราเรายังไม่มีและตารางการลงคลิปเราก็ยังไม่มีเหมือนกันเพราะนั้นเวลามันไม่แน่นอนนะครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดด้วยก็คือผมไม่ได้ไปโรงเรียนต้องเรียนออนไลน์อยู่บ้านก็อยากให้เข้าใจนะครับผมก็อย่าลืมเรียนอย่าเล่นเกมมากไปนะครับผมก็เข้าใจสิ่งที่ครูก็สอนด้วยนะครับผม
私は盾も
ไม่ต้องกับเรื่องเกมมากไปนะครับ
弓も使えない。ケルシー先生も
ก็ มีที่นี่เลยครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ใช่ก็อย่าลืมกดแชร์
たくさん家族を失ったんでしょう。だってそんな目をしてるから。
ที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม
でも先生は
ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใน
どうして我慢して
stream คืนนี้
生きられてるの？
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
私は。
เจอกัน